ดับ อีโก้มันก็ดับ ลงไปเลยให้ไม่เกินปีให้ไม่เกิน3 เดือนแล้วก็ดับ
ครับก็สวัสดี ชาวโหนกับไข่ ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ประจำ เช้าวันเสาร์ที่ 15 มีนาคม 2568 นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมา สัมภาษณ์คุณโหระพานะครับแอดมินประจำช่องวรโชตินะครับ ก็ ติดตามชมนะครับ ก็ จะเป็นยังไงในวันนี้ที่ผมจะไปสัมภาษณ์ คุณโหระพานะครับ เชิญรับชมครับ ทางบ้านก็ถามมาว่า แอดโหนอนคนเดียวเหงาไหมครับ
ไม่เคยนอนคนเดียวนะครับเพราะว่า จะมีลูกค้ามาประจำเลย ไม่เว้นนะไม่เว้นชั่วโมง
โอ้อันนี้เป็นงานแบบไหนครับ
งานจะเป็นงานแบบไหนจะเป็นงานนวดครับผมงานนวด
นวดยังไงแบบนวดน้ำมันเหรอครับ
นวด baby oil ครับ
อ๋อ baby oil
อืมบีออย
ใช่ครับ
นวดเสร็จอะไรต่อไหมครับ
ใช่ครับ นวดเสร็จเหรอนวดเสร็จทำอะไรต่อนวดเสร็จมีนอนคุยกันบ้างนิดนึงครับคุย ตามประสาวัยรุ่น
โอ้วัยรุ่นเลยครับ
ตามประสา
ถ้าสมมุติแบบคุยนอนคุยกันถูกคอครับ
ใช่ ก็อาจจะมีไซร้คอกันบ้าง
โอ้โห
ว่า หมายถึงซักไซ้ถามเรื่องคอบ้างคออักเสบเหรอ
อืม
คอไปทำอะไรมาทำไมเสียงแหบๆอะไรเงี้ยครับใช่
อืม
ค้าบางคนเขาก็อาจจะทำงานหนักเนาะก็เลยมานวดกลางค่ำกลางคืน
โอ้แบบบางคนก็มาแบบปวดคออะไรแบบนี้ครับ
ใช่ครับ ซักไซ้ถามกันบ้าง
จริงไหมครับที่ไข่จ้องอยากลองไปนวดกับแอดโฮครับ
อันนี้ข่าวปลอมนะครับ
มาได้นะครับแต่ว่าจะรับจะลุกได้หมดหมายถึงต้อนรับแล้วก็ลุกขึ้นไอติมก็มาประจำ ไอติมที่ผมขัดฟันให้ครับแต่ก่อนก็ตัวมืดๆฟันเหลืองๆเดี๋ยวนี้ฟันขาวหมดว่า
อืม
ขัดให้ครับผม
อืมก็คือแบบเราขัดให้เลี้ยงให้อ๋อ
ผมใช้จะพูดได้เลยไหมว่าผมก็ใช้ แท่งมหัศจรรย์ของผมแคะให้ครับคุณติมก็
มาอัศ จรรย์
แห่งมหัศจรรย์
อ
ใช่คุณติมืจะปกติคุณติมมาเขาจะมีที่ประจำของเขานะครับก็จะเป็นที่นอน
ม
พอเขามาถึงเนี่ยเขาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเขานอนแล้วเขาก็อ้าปากอ้าปากรอ
อืม
รอเสร็จผมก็จะ
อืมรู้งาน
การนำแท่งมหัศจรรย์มาถูถูถู ก็จะอาจมีพูดคุยบ้างนิดนึงตอนที่พักนะฮะตอนที่ แท่งมหัศจรรย์มันเสร็จรอบเสร็จรอบของมันนะมันจะมีเป็นรอบๆนะ
อืมก็คือแบบ เหมือนปักเครื่องให้มันเย็นใช่ไหมครับ
นะครับพักเครื่องให้มันเย็นให้มันอ่อนตัวลงครับใช่ก็ค่อยถึงจะเริ่มทำใหม่ก็มีพูดคุยกันบ้างคุณติ๋มก็
โอ้โห
อ่า นิสัยดีครับผมก็อัธยาศัยดีครับก็มีให้ตรงให้ทิปบ้างเล็กน้อยครับ
อืม
นอกจากที่จะมาเคลียร์ช่องปากแล้วเนี่ยคุณติมยังจะมาเคลียร์ช่องทวารหนักอีก
อ
แต่เราจะไม่พูดืถึงลงลึกเรื่อง
ม
อืม
นั้นนะครับผม ใช่ใช่ใช่ที่คุณติมมาเลท บ้างลาบ้างอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
ใช่
ก็ทางบ้านถามมาว่า
<coughs>
รายได้ต่อวันของแอดหูทำงานนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
โอเค คือ มันก็นับยากอยู่นะแต่ว่าถ้าแบบว่าถ้าให้นับจริงๆก็ จากลูกค้ารายชั่วโมงเนาะเป็นรายชั่วโมงอีกไหนจะ entertain อีกนะก็จะมีการ entertain เต้นนั่นนี่อีกใช่ก็จะประมาณ
อืม
รวมๆแล้ววันหนึ่ง24ชั่วโมงเนี่ยเพราะผมทำเต็มๆเนาะจะทำ เว้นนะครับผมก็จะ75 บาทครับต่อวัน ครับ
อืม
รวมแล้วหมดแล้ว75 บาทต่อวัน สนใจมาได้นะครับ
อืม เออทางบ้านถามมาว่ารับงานนอกสถานที่ไหมครับ
งานนอกสถานที่ จะงานนอกสถานที่จะคิดอีกราคาหนึ่งซะมากกว่า ส่วนใหญ่ที่รับจะเป็นป่ากล้วยป่าอ้อยแต่ป่าอ้อยจะคิดเยอะกว่าป่าก้อยเอ้ยป่ากล้วยนะ อย่างป่าอ้อยนี่จะ คิดเรื่องพลาสเตอร์บ้างครับแล้วก็ เบตาดีนนะครับผมสำหรับการล้างแผลเพราะว่า ทุกครั้งเลยเนี่ยเรียกว่าได้เกือบทุกครั้งเลยที่ไปรับงานอยู่ป่าอ้อยเนี่ย สำหรับพนักงานตัดอ้อยก็จะ มีบาดบาดนิดนึงเนาะใบอ้อยมันคมนะ ก็ rate จะสูงกว่าป่ากล้วยนิดนึงนะครับผมแต่ป่ากล้วยนี่จะ น้อยครั้งครับที่จะเจองูอะไรแบบนี้ ใช่ใช่
อืม
แล้วก็สรุปก็รับครับผมแล้วแต่สถานที่ ใช่ใช่ <coughs>
ว่า แอดโหใช้ครีมอะไรครับทำไมถึงหน้าใส ปาวานใสจังครับ
ก็ ครีมก็ ไม่ได้ใช้ครีมนะส่วนใหญ่จะ มาจากลูกค้าซะมากกว่าที่ได้ ก็เหลือๆก็มาแบ่ง
เป็นครีมอะไรครับ
มาทาหน้าเป็น ครีมธรรมชาติ
สีขาวๆไหมครับ
บางท่านก็เหลืองครับแต่ส่วนใหญ่ก็ขาว
อืมแล้วเหมือนแบบพวกครีมอะไรมันมีรสชาติไหมครับ
หวานๆเค็มๆจืดๆนะครับ
อืม ทางบ้านถามมาแล้วว่า เสียงเมื่อกี้ <laughs> ที่ขันใช่ลูกค้าคนแรกไหมครับ
อันนั้นพนักงานท่านอื่นครับผม พนักงานท่านอื่นจะมีเป็นไก่บ้างเป็นแมวบ้างครับผม
โอ้พนักงานเรียกลูกค้าใหญ่เลยนะครับ
ใช่ครับอันนี้พนักงานกำลังรับลูกค้าอยู่ครับเป็นไก่เป็นแมวบ้างครับพนักงานท่านอื่น ใช่ครับ
ถึงว่าครับทำงาน 24 ชั่วโมง
สุนัขสุนัขมีอยู่สุนัขมีอยู่สองครับแต่ว่า ฉกตายไปหนึ่งครับ
<chuckles>
ทางเรามีให้เลือกหลากหลายครับแล้วก็ ทางข้าง ข้างๆร้านของเราจะมีป่ากล้วยอยู่นะสำหรับ รสนิยมที่แตกต่าง ทางด้านขวามือของทางร้านจะเป็นต้นสักครับผม สำหรับผู้ที่แข็งกระด้างนะครับ ข้างหลังร้านมีบ่อปลาอยู่นะครับดูดดีอยู่นะฮะบ่อปลาเรา เป็น บ่อปลาเลี้ยงนะฮะหน้าร้านของเราจะ
ทางบ้านถามมาว่าเอ้ยมันเป็นรีวิวจากทางบ้านจริงไหมครับก็เขารีวิวมาว่า ก่อนไป หัวไข่ขี้เปียกเต็มหมดแต่พอไปร้านแอดโหกลับมาไม่มีขี้เปียกเลย
ใช่ครับทางเราก็จะ ถ้าสังเกตดีๆในระหว่างที่เราเคลียร์ให้เนี่ย
ครับแอดหัวผมขออนุญาตครับ
เรา ครับ ครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้พนักงานต้อนรับแขกใหญ่นะครับไอ้ขันยาวเลยครับ
พอดีพนักงานพอดีลูกค้าจาก แอฟริกาครับผม
ไอ้ครับ
ก็จะลำเป้งหน่อยครับ
อืม
พนักงานของเราก็จะมีลองนิดนึงแต่ก็อย่างรีวิวเมื่อกี้นี้ก็คือทางเราเนี่ยจะ เคลียร์เคลียร์หัวให้นะครับแล้วก็แต่ถ้าเคลียร์เสร็จเราจะไม่ค่อยพูดนะเพราะว่าเราจะวิ่งไปหลังร้านแล้วก็ไปบ้วน บ้วนให้พนักงานปลาของเราต่อ
อืม
จะเป็น
อืม
ทั้งชะโดนะฮะแล้วก็ จะมีในส่วนของปลาดุกนะครับ ตอดดีนะครับผมใช่แล้วก็เยอะเลยใช่ครับหน้าร้านของเราก็จะ
อื ม แล้วเหมือนเวลาเราแบบว่าบริการให้ลูกค้าเสร็จเรามีแบบอบสมุนไพรอะไรไหมครับ
อบสมุนไพรมีอยู่นะฮะจะเป็น อบเคลียร์ช่องปากครับแล้วก็จะดูดปุ้นๆนะครับผม ใช่แล้วก็จะมีทาง ช่องเขาเรียกว่าทวารทั้งเจ็ดนะฮะ จมูกหูอย่างนี้ฮะเคลียร์ช่องหู เราจะให้พนักงานที่เป็นแมวเนี่ย สองตัวนะครับประกบหูสองข้าง
อืม
ใช่ครับแล้วก็จะแหย่เล่นนะฮะแหย่เคลียร์ช่องหูให้ส่วนืทางรูจมูกนะก็จะเป็น
อ ม
นกแก้วที่ทางเราได้จ้างไว้นะนกแก้วจะ ทำกิจเรียกว่าทำกิจดีกว่า ทำกิจในรูจมูกแล้วก็เราก็จะเคลียร์เยอะหน่อยครับผม อบสมุนไพรนะฮะก็จะเยอะหน่อย ใช่ข่าตะไคร้ขิงอย่างนี้อะครับผม อาจจะอย่างพนักงานไก่ของเราอย่างนี้บางท่านบางครั้ง ลูกค้ามาไม่ถูกใจเราก็มีอบสมุนไพรเหมือนกันนะสำหรับพนักงานไก่ที่ไม่ถูกใจอย่างนี้ feedback มาแย่อย่างนี้แบบว่า complain ลูกค้าบางท่าน complain ว่าเอ้ย ไอพนักงานไก่ตัวนี้ไปจิกของเขานะ เขาไม่พอใจนะอะไรอย่างนี้แต่ว่า ส่วนทางเราเนี่ยเวลา จะรับลูกค้ามาจะ ให้สระผมสระขนอย่างนี้ครับเผื่อมีหงมีเหา พนักงานไก่ของเรามันอดใจไม่ไหวครับ
อืม อืม
ก็จิกจิกถลอกมาหลายคนอยู่ครับผม <chuckles>
อืม
ก็อบสมุนไพรไปหลายตัวเหมือนกันครับ
แล้วมีแบบพนักงานลิงไหมครับ
พนักงานลิงไม่ค่อยต้อนรับนะเพราะว่า ไปกงไปกัดเล่นมั่วซั่วนะครับผมก็ ติดเชื้ออีโบลาไปหลายคนอยู่ครับพนักงานไอ้ลูกค้า บอกว่า มาจากลิงเนาะลิงก็ ไปกัดมั่วครับไม่ค่อยดีครับกวนพนักงานคนอื่นด้วยแล้วก็
อื ม
ทาง <coughs> ทางด้านบริการซ้ายมือของเราที่เป็นต้นกล้วยเนี่ย มันพนักงานลิงไปก่อกวนนะ ใช่ เพราะว่าลูกค้าบางท่านเขาก็ชอบหัวปีชอบ หวีกล้วยอย่างเงี้ยกล้วยเป็นหวีอย่างเงี้ยครับก็ มันก็กระทบเนาะหัวปีนี่ก็ของแรของร้านเรานะครับ ใช่เผื่อคุณไข่จ้องสนใจทางเราจะเก็บหัวปีไว้
อืม
อืม
ยำนะไว้คุณไข่จ้องยำนะ
อืม
ใช่ครับ อืม
ครับก็ทางบ้านถามมาว่า
มีคำถามอื่นอีกไหมครับเกี่ยวที่ไม่ใช่งานนี้ครับ คืออยากตอบอย่างอื่นครับ
ไม่อันนี้มีเป็นคำถามสุดท้ายเกี่ยวกับงานนี้ครับก็เขาถามมาว่า จริงไหมครับเวลาแอดหาเจลหล่อลื่นไม่เจอเจอกระปุกน้ำมันเครื่องก็เลยเอามาใช้แทนเจลหล่อลื่น
<chuckles> อันนี้ขอปฏิเสธนะว่าไม่จริงนะถ้าทางเราจะ มีเป็นน้ำมันมาม่าซะมากกว่านะครับจะเป็น น้ำมันมาม่าเนาะแล้วแต่คนชอบ บางคนชอบต้มยำนะครับผมน้ำข้นน้ำใสว่ากันไป แต่บางว่าคราวที่แล้วมา หมดนะครับก็เลยใช้ น้ำมันแกงเขียวหวานไปโอเค ลูกค้าถามหาขนมจีนใหญ่เลย ครับผม ก็เผื่อคุณไข่จ้องสนใจนะครับก็ พกน้ำมันแกงไตปลามาด้วยนะครับเผื่
<laughs> ไม่เค็มตายเลยครับ
อนึกถึง ไม่เค็มนะครับไม่เค็มเพราะว่า
อ๋อ
มัน เราไปเจือปนกันนะก็จะ รสชาติพอดีหน่อยนะคุณไข่จ้อืงสนใจนะฮะแกงส้มแกงไตปลา
อ ม อืม
นะครับ สนใจบอกได้นะครับ
ได้ครับก็ถ้าผมสนใจเดี๋ยวจะติดต่อไปนะครับ
ก็ยินดีต้อนรับอย่างยิ่งนะครับกับ ร้านของเรานะขอพูดชื่อร้านนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้
ทางร้านของเรานะฮะชื่อ ร้านโหระพาตานีรัตน์พิศวงเกษมศรีนภาลัยมหาทรัพย์อนันตกิจพิริชโยชน์รังสรรค์ปวนจินดากิติยาภิวัฒน์วรเศรษฐ์อัครปวนพัฒน์สอนไพโรจน์ครับผม ชื่อร้านของเรานะครับ
อืม
ก็ search ใน
อืม
Google แล้วก็ตาม Google Map มาได้เลยนะครับผม
อ๋ออันนี้คิดนานไหมครับกว่าจะได้ชื่อร้านครับ
คิดไม่นานครับแต่อย่าถามซ้ำ
ทำไมครับ
มันจะไม่เหมือนเดิมนะ
อ๋อโอเคครับ
อืม
<chuckles>
ก็ขอบคุณมากครับสำหรับเรื่องงานที่ได้บริการเราชายแท้ทั้งหลายนะครับกับคุณ โหระพากับคุณวรโชตินะครับว่าเรามาสนิทและรู้จักกันได้ยังไงครับ
คือเรื่องมันเริ่มจากตอนที่ผมไปหางานที่ กรุงเทพครับผมแบบว่าจะอยู่บ้านนอกแล้วไปหางานที่กรุงเทพก็จะ ช่วงนั้นก็จะ จนตรอกหน่อยก็จะเป็น เสื่อผืนหมอนใบเนาะเข้าเมืองกรุงครั้งแรกโอ้โฮเมืองศรีวิไลชัดๆครับ หางงหางานก็ คือมันก็หายากนะถึงว่ามันจะมีงานเต็มไปเลยแต่เขาก็ไม่ค่อยรับเนาะเพราะผมจบแค่ปสอง
อื
จบปสอง
ม
ใช่ครับ ก็คนอื่นเรียนโรงเรียนวัดผมเรียนโรงเรียนเล้าไก่นะเพราะว่า
อืม
โรงเรียนเป็นเล้าไก่ ก็จะแย่กว่าวัดหน่อยครับผมอืม
แล้ว ไก่ไม่จิกตาเหรอครับ
ไก่ไม่จิกไก่ไม่จิกผมจิกไก่แทนครับผม
โอ
ไก่ทั้งตัวใช่ๆก็ต่อนะครับก็
้
มันก็ยากเนาะเพราะว่ามาด้วยวุฒิป2ในสมัยนั้น เข้ามาก็ ไม่ถือตังค์มาอยู่ติดตัวอยู่400ครับผม
อืม
ก็หาที่พักครับก็เดินไปจน เจอหอพักหอหนึ่งเนาะเขาบอกว่า เดือนละ100นะเดือนละ100เขาบอกเดือนละ100แต่ว่าห้องจะเป็นห้องแชร์กัน มีรูมเมตด้วยนะครับ ห้องก็กว้างหน่อยแต่ว่ารูมเมตจะประมาณ11คนอย่างเงี้ยครับก็ เลยสนใจก็เลยติดต่อไปแต่ว่าพนักงานตอนนั้น นี่ครับ First impression นะครับพนักงานตอนนั้นจะเป็นคุณวรโชตินะครับ
อืม
<coughs> ทำเงินไป400นะคุณวรโชติเห็นมองหน้าจ้องตาผมเหมือนจะ ถูกใจถูกใจครับผมคุณวรโชติก็เลย บอกผมว่ามานี่ตรงนี้มันอาจจะไม่ค่อยดีนะก็เลยจะแนะนำผมนะครับเดินไปตรงซอกตอกนิดนึงครับ แล้วก็มันจะเป็นร้านร้านหนึ่งครับเดินเข้าไปก็จะเป็น ร้านที่ผู้คน ล้นหลามนะครับก็เดินเข้าไปแล้วจะเป็นโต๊ะนะผมก็สงสัยว่าเป็นโต๊ะอะไรคุณวรโชติก็เลยบอกว่า เนี่ยเงิน400เนี่ย all in ให้หมดนะครับก็จะ คุณวรโชติมาพาผมมา เล่น เรียกได้ว่าได้เล่นดีกว่ามาลงทุนเนี่ย หลังจากนั้นก็ได้รู้จักคุณวรโชตินะเพราะว่า
อืม
ใช่เพราะว่านอนใต้สะพานลอยด้วยกันนะเพราะว่า400วันนั้นก็หมดเกลี้ยง ใช่ เป็นเรื่องที่โอ้ย
แล้วแบบเราแบบ เคยแบบไปเที่ยวกันสองต่อสองไหมครับ
มีบ้างครับก็จะไป
ครับแล้วแบบ เวลาไปกันสองคนแบบเรามีความรู้สึกแบบคิดเกินความสัมพันธ์แค่เพื่อนไหมครับ
มันก็มีคิดบ้างครับเคยมีครั้งหนึ่งที่คิดเกินเลยครับเพราะว่า ตอนนั้นไปใต้สะพานลอยที่อื่นเนาะเขาจะมี ปาร์ตี้ปาร์ตี้ถังขยะนะก็จะเป็นเทศบาลเขาจะ ทิ้งขยะใหม่ๆเนาะก็จะไปคุ้ยมาเอาแล้วก็หาเศษอาหงอาหาร มาปาร์ตีกันก็ตอนนั้นก็เดินไปทางกับคุณวรโชตินะ ก็จะเดินทางไปด้วยกันแล้วตอนนั้นมันมึนเมาเนาะเพราะว่า เขาทิ้งกาวมาพอดี ก็อาจจะมีการ สูดดมเล็กน้อยครับก็จะมี ภาพหลอนนะครับณตอนนั้นผมเห็นคุณวรโชติเป็น แหมเป็นดาราสาวเสียด้วยสิ
อื ม
ส่วนคุณวรโชติก็เห็นผมเป็นดาราหนุ่มสุดสวยสุดหล่อนะผมก็เห็นเขาเป็นสุดสวยก็จะมีการล่วงเลยเกินนิดหนึ่งนะครับก็
อื ม
นั่นแหละครับหนองในครั้งแรกในชีวิตของผมที่ผมเป็นครับผม
อืม ครับแล้วก็ คืนนั้นหลังจากเราได้จัดอะไรกันเสร็จแล้วตื่นมาเราได้นอนกอดกันนี่แบบ เราได้แบบมีความรู้สึกว่าทะเลาะกันไหมครับหรือว่าเราได้มีอะไรกันแล้วรักกันกว่าเดิมครับ
เรียกได้ว่าตื่นมามันก็มีการตกใจเล็กน้อยเพราะผมตื่นก่อนครับ ตื่นก่อนมาผมตกใจแล้วผมก็ครุ่นคิดครับว่า
อืม
สิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยผมทำอะไรลงไปเนาะเพราะว่านี่ก็เพื่อนคนเดียวของผมหากมันผิดใจกันขึ้นมามันก็ลำบากเพราะอยู่กันแค่2คน
อืม
โอ้นั่งคิดอยู่สักพักผมก็เลยไม่ไหวครับ ดึงผ้าห่มเขาออกแล้วก็พยายามจะปลุกเขา
แล้วก็จัดต่อแล้วครับ
ใช่ครับผมก็จะอมของเขาต่อสักนิดเพราะว่ามันค้างคาจากเมื่อคืนจากนั้นผมก็ นอนนอนต่อครับแต่ว่าไม่ได้นอนกอดตื่นมาก็เลยกลายเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
อืม
เพราะว่าทีมก็ลืมเรื่องราวเมื่อคืนในคืนนั้นแต่ผมก็จำได้ทุกอย่างครับ
แล้วคุณวรโชติรู้ไหมครับว่าโดนคุณหนูรพาล่วงเกินไหมครับ
น่าจะไม่ทราบครับแต่น่าจะทราบเพราะว่าคุณไข่จ้องปล่อยเทปนี้ออกไปครับแต่ว่าถ้าปล่อยออกไปแล้วก็อยากสื่อให้คุณวรโชติได้ฟังว่า คืนนั้นมันคับๆนิดหนึ่ง มันเป็นคืนใต้แสงจันทร์นะครับผม ในคืนอันเงียบสงัดนะครับ ท้องฟ้านี่ก็ ครึ้มๆฝนเหมือนจะตกนะครับ คืนที่เรา ได้ใช้น้ำลายนะครับ ต่อกันแทนอย่างอื่น นำใบตองมามัดแทนถุงยางอนามัย ในค่ำคืนนั้นนะครับผมรู้สึก อยากจะบอกคุณวรโชติอย่างหนึ่งนะว่าที่คุณวรโชติแทงไม่ใช่ตูดนะแต่เป็นปากผมเองนะครับ <coughs> ครับก็ เรื่องราวมันก็เจ็บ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 ใจเล็กน้อยเนาะมันก็รันทดนิดหนึ่งนะชีวิตผมผ่านอะไรกันมาเยอะครับผม
อืม
ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้นะครับผม ไม่แปลกที่จะโกโก้นะครับเพราะว่าเคยนอนใต้สะพานลอยมาก่อน
ก็เราคือแบบเรารู้ใจกันและกันใช่ไหมครับแบบนั้น
รู้ใจกันและกันนะครับหลังจากนั้นแล้ว รู้ใจกันมานานแค่มองตากันก็รู้ครับผม
ครับ
ครับ
ก็
มองอย่างอื่นน่าจะรู้มากกว่า
อืม ก็คุณแอดโหระพา มีอะไรจะฝากถึงคุณวรโชติไหมครับถ้าได้ดูเทปนี้อยู่
เดี๋ยวมึงก็ดับ เดี๋ยวมึงก็ดับ ไม่นานหรอก อีโก้มันก็ดับ เอาไว้เลยให้ไม่เกินปีให้ไม่เกิน3 เดือนเดี๋ยวก็ดับ แค่นั้นแหละ ครับผมเขาก็ไม่มีอะไรมากครับก็ อยากให้คุณวรโชติก้าวสู้ต่อไปนะฮะไม่ว่าจะอุปสรรคอะไรก็ตามนะฮะ ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเงินทองไหลมาเทมาก็หวังว่าคุณวรโชติจะ รับสารนี้นะครับ สารหวังว่าสารนี้จะส่งถึงต่อวรโชตินะครับ
ครับก็ทางบ้านฝากมาว่าคำคมนี้จริงไหมครับที่หลัง19ของวรโชติจะมีคุณโหระพารออยู่เสมอ
รู้สึกภูมิใจมากเพราะว่าผมกับเขาเดินมาด้วยกันตลอดครับแล้ววันนี้ ผมจะคอย save ข้างหลังเขาไว้ครับผม ในวันที่เขาจะก้มแทงสนุกเมื่อไหร่ผมก็จะรออยู่เขาข้างหลังอยู่ข้างหลังเขาเสมอครับ
ครับก็วันนี้ รายการโหนกับไข่ก็ขอบคุณ แอดโหระพามากครับที่ให้มาสัมภาษณ์ในวันนี้ครับ